มาต่อกับคลิปต่อมาเลยแล้วกันนะครับอ่ะตัวไหนดีนะครับเสียงแตกตัวล่างเลยแล้วกันนะครับนะเสียงแตกตัวล่างก็จะมีอ่า distortion กับ overdrive นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียง อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเราต้องปรับเลเวลเนี่ยให้ได้ระดับใกล้เคียงกับเสียง clean หรือหรือระดับที่เราต้องการก่อน เห็นไหมอันนี้เสียง clean อ่านี่เสียงแตก เห็นไหมครับอ่านี่ครับอ่ะต่อมานะครับนะอย่างที่บอกไปเมื่อเลเวลได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะแล้วคุณมาดูว่า ลองหมุนดูนะครับอันนี้คือ gain นะครับลองหมุนดูว่าคุณชอบ gain ประมาณไหนล่ะ คุณจะเอาไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้ทำอะไร คุณจะเอาไว้โซโล่หรือว่าคุณจะเอาไว้เป็น rhythm นะครับแต่ถ้าคุณมี rhythm หนักๆตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยเอาไว้เป็นโซโล่ก็ได้ปรับให้มันหนาๆดูก็ได้ gain คุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะนะครับอลองหมุนไปลองหมุนเล่นเนี่ยเอาตั้งแต่ปิดสุดก่อน อ่านี่ gain ปิดสุดนะครับ อ่ะค่อยๆเปิด อันนี้เปิดสุด อ่าผมว่าขนาดนี้กำลังดี นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามันมันน้อยเกินไปแล้วก็เพิ่มอีกได้เห็นไหมอ่านะครับอ่าต่อมา อันนี้เสียงแหลมนะครับเสียงแหลม ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันเลยหลักการกับ Metal End ก็คือลองหมุนดู ลองปิดมาดูก่อน อ่าแต่ผมว่าขนาดนี้กำลังดีแล้วนะเพราะว่าถ้าเปิดมาเนี่ยมันจะแหลมกว่านี้ละ อ่าอันนี้ไอ้สองตัวล่างจะเป็น อี คิว นะครับ แต่ถ้ามันมีเทคนิคอยู่นะครับเทคนิคของผมเองนะถ้าเสียงมันขุ่นนะครับให้คุณอัดเลเวลขึ้นมาหน่อยนะครับเสียงกลางมันจะโผล่ขึ้น เห็นไหมเสียงมันก็จะหนาขึ้นนะครับอ่าเสียงหนาขึ้นอ่าลองปรับเลเวลหน่อยแล้วก็เพิ่มเพิ่ม gain เข้ามานิดนึง นะครับอ่าครับเสียงมันก็จะหนาขึ้นเห็นไหมครับเอาไว้โซโล่ได้เลยนะเอาไว้ boost เนี่ยถ้าคุณใส่ boost เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนะมันกดยากนิดนึงถ้าคุณใส่ boost เนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โหดังมากเลย <laughs> เออไม่ต้อง boost แล้วกันเนาะเอาธรรมดาแล้วกันนะเออนะครับ นะลองเล่นดู นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคเมื่อเราได้นี้เสร็จปุ๊บอันนี้เป็นอะไร เป็น overdrive นะครับนะ overdrive ก็แน่นอนครับผมนะ level ต้องได้ก่อน ค่อยๆปรับ gain นะครับลองหมุนสุดก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องตั้งโจทย์ก่อนว่าเราจะเอาไอ้ตัว overdrive เนี่ยเป็นเสียงประมาณยังไงนะครับเอา gain เยอะ gain น้อยใช้เพลงอะไรใช้ในแนวอะไรยังไงต้องมีโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์นี้ก็คือแบบว่าไม่ต้องมีแบบว่าไม่ต้องแตกเยอะ นะครับ นะครับอ่าอีกทีนึง ครับอ่าอาจจะเพิ่มได้หน่อยแล้วเพิ่ม ให้มันเด้งๆหน่อย นะครับอันนี้คือผมต้องเล่นเล่นให้ให้ให้ฟังด้วยเนาะจะได้เข้าใจ นะครับ นี่ครับคือมันมันก็จะได้ sound อย่างที่เราต้องการแล้วเห็นไหมอ่านะครับลองเสียงแตกอีกที เห็นไหมมันจะอ้วนๆหนาๆแล้วออกชัดเจนพุ่งๆ มันจะออกอย่างนี้เลยออกแบบอ้วนๆเลยเห็นไหมครับนะมันจะออกแนวอ้วนๆ นะอ่านี่ครับคือ ที่มาของคำว่าอ้วนๆหนาๆนี่เองนะครับมันเป็นแบบนี้นี่เองเห็นไหมครับอ่ะนะครับโอ้โหดูคลิปแล้วน่าจะรีวิวได้เป็นตัวๆไปนะกันนะครับนะอ่ะนะครับ เดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆอ่าค่อยๆเสพกันไปนะผมก็จะทำคลิปนะครับมาอันนี้เป็นตัวที่น้องชายส่งมาให้ set up ให้ด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้ให้สอนวิธีการ set up ด้วยกันนะครับก็นี่เลยนะประมาณนี้วาเวอร์อะไรเนี่ยก็ปกติอยู่แล้วนะตามความชอบนะครับอันนี้ปรับง่ายอยู่แล้ว <laughs> tuner ก็ไม่ต้องไปสอนอะไรอยู่แล้วมันก็กดมันก็เป็น tuner อยู่แล้ว ใช่ไหมครับอ่าก็ตั้งสายตั้งอะไรหน่อยก็ว่ากันไปนะครับแค่นั้นเองครับนะครับอ่ะพอพักไปคุยไปแล้วเราก็กลับมาฟังอีกทีนึง เห็นปะไอ้ sound มันจะติดมืออย่างนี้เลยนะแล้วขอตั้งสายหน่อยแม่นั่นแหละเล่นไปต้องตั้งสายไปด้วยนะครับเพราะบางทีเนี่ยนะครับมันอาจจะเราโยกเราอะไรนะครับมันอาจจะเพี้ยนนิดๆหน่อยๆก็เป็นอ่าปกติของกีตาร์อยู่แล้วเนาะ เอออันนี้คือขนาดระดับ high-end นั่นแหละนะครับนะมันก็ธรรมดานะธรรมดานะครับอ่ะต่อมาเป็นมิสอาเป็นโอได นะเนี่ยคือได้สาวได้ sound ได้เสียงที่เราต้องการเลย เห็นไหมแทบจะไม่ต้อง boost กันเลยแทบจะใช้ใช้ gain ไม่เยอะเลยแต่มันเหนียวติดมือนี่ครับนี่คือวิธีการปรับของ JUMBOH GUITAR FIRE ไม่ได้แหลมบี้แห้งแหลมจมอย่างเงี้ยนะคือแบบว่าใช้ไม่ได้นะครับนะคือมันต้องอ้วนๆหนาๆแบบว่ามาเป็นเม็ดๆบ่ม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  บ้าอ่ะนะครับโอเคเดี๋ยวครบกับ คลิปต่อไปนะครับจากเจ้าตัวนี้นะครับโอเค